อัดฟางครับ คูโบต้า อัดทึบกี่นางเนี่ยวะ ฮะ <laughs> พนักงาน ขัดกี่เรียนไหน
อ๋อลูกเอาหัวเทไม่มา
เปิดฤดูกาลแรก นะครับก้อนละ มานะ
คนละ20
ก้อนละ11 บาทนี่ก้อนละ20 บาทนะ ก้อนละ11 บาทนะครับสนใจก็ติดต่อ สุภชัย มีแก้ว นะครับ คือมาใช่ไหมคือมา
สุภกิจ
สุภกิจมีแก้ว นะครับ เครื่องอัดฟางคูโบต้า นะครับ โรงงานเจ้าแรก เอาเป็นเครื่องอัดของยี่ห้อ International นะครับซื้อมา 200,000 กว่าบาทนะครับ พื้นที่โดยรอบก็ประมาณ20 ไร่ครับวันนี้20 ไร่ 20 ไร่ประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อน
ประมาณ
เฉลี่ยแล้ว
400
ไร่ละกี่ก้อน
ไร่หนึ่งก็อยู่ประมาณสัก
ฮะ
30
เย้ไร่ละ30 20 ไร่
30 40
ได้แล้วนะ
ไร่ละ30 40ประมาณนี้
นี่สัมภาษณ์เจ้าของ ผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการมานั่งเฝ้า นะครับเจ้าของรถนะครับนี่ ไร่ละ40 ก้อนบ่โดยประมาณบ่
โดยประมาณ
40 ก้อนโดยประมาณถ้า ฟางหนาฟางบ้างก็ถึงมือราคาไหมนะอีกหลายก้อนใช่ไหมครับ
ดูบางไรยิงตู้ไหลไรหน่อยอย่างเดียว
ว่าสัมภาษณ์กันผม
ดูไล่รถเกี่ยวข้าวเนี่ย
อยู่ทางนู้นก็เป็นคูโบต้า2 คันนู้นนะครับ เกี่ยวเสร็จแล้วก็
จะได้ล้างรถก็พัก
อัดฟางต่อเลย นะครับ นู้นก็เป็นวัวนะครับก็เป็นกั้นคอกใช้ลวด นะไฟฟ้าปล่อยไฟฟ้าไปนะครับการเขต เป็นรอยต่อ สวนยางนะครับป้องกัน ไม่ให้ไปกินพืชผักสวนครัวของเกษตรกรทั่วไปนะครับ ชี้หน่อยดูให้รักเลย กันเลย
ก็ได้นะ ก็นะเลย
ให้กันไปดิ ในงานในบุญนี้ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8งานนี้ได้8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12เฉลี่ยไปได้ละ40 ก้อนบืนเนาะบืนบ่ประมาณ40 ก้อน นะครับ
บ่าวอ้นมาขนด่วนนะครับ
แล้วก็ได้ตื้อสิเหมือนในช่อง
นี่เตะมอง
นี่วะ โอ้เดี๋ยวนะ
ไอเด็กมึงแล้วเจ้าวะ
สิเดี๋ยวให้ดูเป็นวาวเราทำไป
ฮะ บ่าวอ้น
จะซูมไปใกล้ๆนะครับ นี่ อากาศค่อนข้างดีวันนี้ไม่ร้อน นะครับ ลมหนาว นะครับลมหนาวของวันที่
วิทยาจันแตงซี่บ่พี่
20
ไอ้
แค่ยี่ร้อยเช้า
คือเฮ้ยน้อยจะใต้บ่
ดีดีไอ้เตียงไว้แล้วแต่
เตียงมันเดินดูเลย
เอ๊ะลาดยาง
ได้เฝ้า
เรียกนะเนาะ
จอน
แล้วนอก13.40 บาท
เนาะชอนะ เนาะ ไม่วัด
ให้แต่ง21 บาท 20 สี่เดือนนี่โอ้ขึ้นตัวได้ไหมจะไปช่วงนี้นะ
เออเนาะ
คือ
เอาตัวเลยนะครับ
ไปตู้แล้ว14 บาท 12 บาทเดี๋ยวแต่งใน13 บาทจ้า
11 บาท50ทำเนี่ยพอแล้ว
กลัวบืนเนาะ
จามไม่ตัวเนาะ
จ้าเลยครับ
เอาก็13 บาทก็ไม่ตัวแล้วเนาะ11บาท50
ทุนก็ยังไง ฮะ
เนี่ยค่อยแม่เดือ
โอ้ยเรื่องกันหรอเดี๋ยวจะแซงอ่ะเนาะ นู่นครับไปเดินไปดู อีกงานหนึ่งครับว่าจะมี น้ำหรือเปล่า โอ้ลมเป็นไงร้อนนี่
ไอ้ตับเรื่องยี่จ้องนะ
อากาศร้อน
แซงอะไรเนี่ย
ยูทูบ
บืนตั้งวะ บืนบ่
เบื่อหน่อย
บืนนี่ตัวเหรอ
<laughs> บืนไปแล้วเราคุยติดตามน้องมีแต่บืนเลย
ทางแค่กันเหรอเลย
ที่มองยันนี่ว่าเลย ฟางนะครับก้อนหนึ่งก็ความยาวอยู่ที่ประมาณเมตร 10นะครับเมตร 10โดยประมาณ เมตร 10วันหนึ่งบืนบ่ได้ไหมประมาณ500ก้อนได้ไหมวันหนึ่ง
ตะเลิดฮะเนาะ
วันหนึ่งนะ
วันนึงก็พันฮะเนาะ 1,200
ถ้าได้อัดจริงๆแบบทั่วไปใช่ไหม โอ้ วันละพันก้อนตีไปวันละพันเลยเนาะไปนะก็
ยังง่ายๆยังบ่
ยังไม่ได้เลยบริเวณใกล้ๆวันละพันโอ้ 1,000ก็ก้อนละ11 บาท ก็11,000นะเนาะ หักค่าน้ำมันอะไรไปก็ อยู่ประมาณ
2,000
8-9 พันน้ำมันแรกๆ
ต้อง 12,000ต้องอัดไอ้12,000อะกำไรอยู่หมื่นกว่าบาท
วันละหมื่นเอาง่ายๆเนาะ
ได้วันละหมื่น
มาชมกันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะซูมมาให้ดูใกล้ๆคันนี้นี่ปีที่แล้วเขาทำเป็นสีแดงนะครับวันปีนี้เขาทำสีใหม่เนาะสองเนาะ ใช่ไหม
สีแล้วก็สีนี้นี่แหละ
อ้าวสีนี้เหมือนกันบ่อันนี้แสดงว่าสีนี้2 ปีซ้อนแล้วบ่
2 ปีซ้อนแล้ว
อันนี้ออกมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
3 ปี 4 ปีนี้แหละครับ
เอาไปเก็บฟางต่อไป
<laughs>
โอ้ มีพนักงานมาช่วย เคลียร์สถานที่แล้วก็ เบรกฟางออกเพื่อที่จะให้ รถอัดฟางนั้นได้ดำเนินการทำได้สะดวกในการตีวง รอบๆนะครับ สองพี่น้องมีแก้วครับ หนึ่งมีแก้วกับสองมีแก้ว รวมกันเป็นสองมีแก้ว อยู่ในช่วงทดสอบระบบ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้ โอ้ข้างนู้นก็ไม่คู เป็นอะไรอีกเนาะ อันนี้ฟางติด เกลียวบ่
ติดคอค่ะ
ฮะ ก็รอนึงก็รอไปเลยครับ ก็รอย
ติดคอ
ฟางติดคอไหนมาดู โอ้ต้องดึงออก ไอ้หนาพูดบ่เข้าหนาเกินไปบ่
ติดแพะนี่แหละ
แต่แปะไม่ค่อยมุดบดบ่ มันต้องให้ฟางแห้งๆนะครับช่างก็บอกว่าถ้ามันเปียก อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับถ้ามันเปียกมันจะเข้าไป
ติดคอค่ะ
ออกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ดันเข้าไปข้างในได้
ดันขึ้นเลย
ต้องปรับแต่งนิดนึงนะครับ นี่ครับ ปรับ
อยากใกล้ตลอดใครทำรถใกล้เหรอ
จุด ฮะ
ใครทำรถใกล้เออถู
เดี๋ยวจะเข้าไปดูอยู่
โซนที่ได้วะ
โอ้ลูกมอไซค์ อันนี้ฟางติดคอ นี่ครับเป็นระบบ
ใกล้กี่นกไหม
เห็นแต่ว่าอย่างนี้นี่200,000 กว่าบาทนะครับนี่ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ระบบใหม่ แล้วก็ต้องมีความรู้ ในเรื่อง ซ่อมบำรุงเบื้องต้นด้วยนะครับ ถ้าท่านใดไม่มีความรู้นี่ออกมานี่มาจอดอยู่กลางนานี่หมดสิทธิ์เลยครับ ตามช่าง อันนี้เขามีประสบการณ์ในการซ่อมบำรุงเองนะครับ ไม่ต้องไปจ้างช่าง อยู่ในช่วงปรับแต่ง นี่นะคือเยอะปรับแต่งมาสองน้ำปรับแต่งมานะคือเยอะมา
น็อตขาดค่ะ
ฮะ
น็อต safety ขาดค่ะ
not safety ขาด เอาหมุนย้อนหรือเปล่า หมุนย้อนบ่ แล้วก็เราถือ ติดด้านบน
ไอ้นี่ละ
อันนี้ อัดเสร็จประมาณกี่เดือนเก็บกี่วันเก็บเงินหนึ่ง ประมาณกี่วันเก็บเงินอาทิตย์หนึ่งบ่
ตอนเย็นครับ
ฮะ
เก็บเงินตอนเย็น
เย้ กำลังโฆษณาอันนี้ ประมาณ10 วันบ่15 วันบ่
ตอนไหนก็ได้ครับตอนที่
แล้วแต่เจ้าของนาพร้อมเนาะ แต่ถ้าจ่ายเร็วก็ดีเหมือนกันนะครับ จะได้มี ฮะ เอาใหม่ครับ ได้แล้ว ตอนนี้ก็ได้หลายร้อยก้อนแล้วนะครับ โอ้ นี่ไหลแล้วครับ อันนี้เราจะรู้ว่าแน่นไม่แน่นนะครับ เราจะ
เอาจับดูครับแน่นไม่แน่น
ฮะ อันนี้ใช้เชือก กี่เส้น8 เส้นหรือ9 เส้น
8 เส้นครับ
ม้วน8 เส้นบ่
ครับผม
ใช้เชือกม้วน8 เส้นนะครับเส้นละม้วนละ450อันนี้น่าจะ8 เส้นแล้วครับนี่ ถ้า9 เส้นจะใหญ่กว่านี้เนาะ ก็ จะมาประหยัดว่าเรา รถนั่นเกี่ยวมันจอดเบิดเลย เอาเดี๋ยวจะให้ดูตอนต่อไปนะครับ